This is Rajadamnern.
เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่สนุกดุเดือดจริงๆครับอ่ะมาดูคู่นี้กันดีครับ แล้วก็เขาฝากความไว้วางใจอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าชาญชัยมาละเอียดเลยครับดูฮะค่อยๆออกอาวุธใช้ความแม่นใช้ครับเตะขวาไปทีนึงครับอ่ะชาญชัยนิ่งบอกไม่เป็นไรครับโต้ด้วยหมัดหนึ่งสองครับซีมาซีโอ้โหพอชาญชัยมาเตะถึงกับกระเด็นเลยทีเดียวครับ
ไทยครับแกอยู่ในเกมของแกอย่างเดียวครับไม่สนครับ
โอ้ โหที่ขึ้นมาชกในรายการ RWS ต้องชกให้สนุก
เอาดูชาญชัยชาญชัยเริ่มเริ่มที่จะออกอาการว่าอยาก
เดิมครับเจอเตะซ้ายไปครับของทางด้านลิแลครับชาญชัยมีโอกาสต้องเร่งครับ
สุดครับ ดีแลเองยังอยู่ครับการเดินครับโอ้โหตบซ้ายมาลูกนี้สวยงามแล้วตามด้วยแข้งขวาครับเอา
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอา
ช็อตสวยสวยมาก
ลิแลตอนนี้โดนเข้าไปเอาชาญชัย
เอาแล้ว เอาแล้วชาญชัย
ชาญชัยโดน
โดนก็ไม่ดีนะทำมันเล่น
อ่ะชาญใจครับชาญใจยังไงครับฮุกซ้ายลูกนี้ครับเอาเหมือนเกมจะนิ่งๆแต่สุดท้ายยังไงครับชาญชัยมีหมัดมาแล้วหนึ่งสองพยายามปิดเกมปิดเกมมันได้ไม่ได้แล้วแข้งขวามา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้าไม่ ยังไง เอา โอ้ยเรียบร้อยไหมนับแล้ว
มีแต่การคอส่วนมาครับสองทีแล้วชาญชัยยังคงเดิน
โดนเหมือนกันครับโดนก้านคอครับช้าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกที่ผ่านมาคะแนนเป็นไงครับพี่แชมป์
ชาญชัย นี่ครับมีการนับก็สิบต่อแปดแล้วครับ
ครับชาญชัยเองต้องบอกว่าทำได้ดีครับด้วยลูกฮุกซ้ายลูกนี้นี่แหละครับเอามาโดนหมัดไม่พอตบหน้าตัวเองต่อ
โอ้นะฮะ
แม่แต่ดูชาญชัยแกก็อยู่ในเกมของตัวเองจริงๆครับสองลูกนี้ครับนี่ครับโตหนึ่งสองสามแล้วตบด้วยขวาครับ
โอ้ย อ้าว โอ้โหเอาดิเอาดิ
ต่อยขวาหลุดไปครับชาญชัยครับเตะซ้ายโอ้ล้ม้เองครับแม่จังหวะนี้
โอ
เจอมาบ่อยยกแรกแพ้สองคะแนนก็ทำก็ผ่านมาแล้วเช่นกันครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับชกได้แพ้ใต้ความ
ชื่นชมครับชื่นชมครับดูครับ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยยังไงยัง
เอาครับ
เฮ้ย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 ช็อก
ไงหรือเปล่าครับเอาแล้ว เอาแล้วยังไงหรือเปล่าครับ
ช็อกไหม เอาเอาโอ้โห
เอา โอ้โห
We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, Chanchai Pet Pto.